สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิงโตครับเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นการ ร่วมงานกับเหมือนนอกค่าย
อาข้ามค่ายพอสมควรครับผม
ครั้งแรก เป็นไงบ้างฮะ
เป็นยังไงบ้าง
กองน่ารักมากกองถ่ายน่ารักมากครับจริงๆแล้วก็พี่ๆพี่ๆทุกคน take care ดีมากครับผมคือตอนแรกเราก็ค่อนข้างเกรงว่าเราไม่เคยทำงานแบบนอกค่ายขนาดนี้มาก่อนนะครับผม เกรงมากและยิ่งเป็นโดยเฉพาะเป็นภาพยนตร์มาก่อนที่แบบว่าตำนานเขาทำไว้ดีมากๆด้วยเนี่ยเราก็ยิ่งกดดันยิ่งเกรงเรากลัวทำไม่ได้เรากลัวเล่นไม่ได้เรากลัวทุกอย่างไปหมดเลย แต่ว่าสุดท้ายพอมาเจอกับพี่ๆทีมงานพี่โด่งผู้กำกับแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงแล้วก็พี่ๆที่แบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นก่อนนะครับผมทุกคนคือ ช่วยสอนช่วยแบบดูแลเราดีมากจริงๆ
อย่างบรรยากาศในกองเองก็แบบคนก็เริ่มเป็นใหม่ๆขึ้นเป็นหน้าแปลกตา
เฮฮามากครับผมแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆที่แบบเราไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ปราโมทย์แสงสอนหรือว่า พี่เต๋านะครับผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้แบบได้ร่วมงานกับพี่ๆเขา
อ่า มันถือเป็นการขยับ step การเป็นนักแสดงของเราด้วยไหมคะ
แอบเก็บยิ้มไม่ออก <laughs> หุบยิ้มไม่ได้ก็ค่อนข้างพอสมควรครับเพราะว่า
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนเราก็เล่นแต่แบบว่าบท โอเคมันก็ยังอยู่ในบทวัยรุ่นถูกไหมครับแต่ว่าเราก็เล่นกับเพื่อนๆนักแสดงพี่ๆรุ่นพี่รุ่นน้องที่แบบว่าอยู่ในแวดวงที่เรารู้จักคุ้นเคยอะไรเงี้ยครับพอมาทำงานตรงนี้ได้เจอกับมืออาชีพจริงๆที่แบบ นั่นคือระดับ top ของ ตอน1995เลยอะแล้วเราไม่ เรากดดันอะเรากดดันเราเกร็งแล้วเราก็ประทับใจเราปลื้มปริ่มมากด้วย
เขาให้ประสบการณ์ยังไงกับเราบ้าง
อย่าง ยกตัวอย่างพี่นงกับพี่โมดนะครับผมก็จะคอยบอกเราเรื่อง character อย่างพี่โมดก็จะเล่นเป็นเม่นในปี 1995 ถูกไหมครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรนะผมก็จะถามพี่โมดนะครับผมแล้วก็ตอนเวลาเข้าฉากกับ หลายๆคนอาจจะเรียกอานงแต่ผมเรียกพี่นง <laughs> นะครับผมก็ เขาก็จะให้เทคนิคในการแสดงต่างๆสอนเราอยู่ตลอดเวลา
สิงตัดสินใจนานไหมกว่าจะแบบรับเล่นเรื่องเนี้ย
ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าหนึ่งคือสิงห์อะ รู้จักชื่อเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะว่าดังมาก ดังมากถึงขนาดที่สิงห์ไม่ได้ดูแต่สิงห์ก็รู้จักชื่อเรื่องนะครับผมแล้วพอคือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเพลงประกอบภาพยนตร์อ่ะอาจจะเป็นเพลงที่แบบเราคุ้นเคยขนาดนี้แล้วพอถามพี่เจนปุ๊บพี่เจนก็แบบเหมือนกับพี่เจนผู้จัดการเขาก็จะร้องให้ฟังว่ามันร้องอย่างนี้อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบเฮ้ยรู้จักสิงห์รู้จักสิงห์รู้จักแล้วก็ถามเลยว่าแบบเล่นกับใคร ใครได้ทำงานกับใครบ้างแล้วพอเรารู้ปุ๊บเราก็แบบ อยากเล่นอยากเล่นถ้ามีคิวถ้ามีเวลาคือเราเอาขึ้นไปคุยกับ พี่ๆผู้ใหญ่ของบริษัทเลยแล้วพี่ๆผู้ใหญ่ก็โอเคมันดีนะบทมันก็ดีแล้วทุกอย่างมันก็โอเค คิวเราก็ว่างพอดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยโอเครับเล่น
ก็เลยขออนุญาตกับทางผู้ใหญ่มา
ใช่ทุกอย่างถูกผ่านการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วครับผม
หลายๆคนก็จับตาเรื่องสัญ
แต่การมาของเรามันค่อนข้างที่จะแบบหลายคนแบบ คาดไม่ถึงกับการย้ายมา
คาดไม่ถึงใช่ครับ
ตอนแรกตกใจไหมคะ
ก็หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยอะไรสิงห์มาอยู่ ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยยังอยู่ที่เดิมสิงห์ยังไม่ได้ไปไหนเพียงแต่ว่า ทางบริษัททางค่ายเนี่ยครับผมค่อนข้างเปิดโอกาส ให้ศิลปินทุกคนไป ร่วมงานกับค่ายอื่นๆนะครับเป็นปกติอยู่แล้วขอแค่ ปีนั้นเราไม่ได้โดนคิวละครหรือว่าซีรีส์ของทางบริษัทหรือทางค่ายนะครับผมอย่างปีนี้เราไม่มี fan meeting ที่เราจะต้องบินไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นคิวเราก็ค่อนข้างจะมี free time ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นพอสอบถามได้บทมาแล้วก็ทุกอย่างมันโอเคหมดอะไรเงี้ยก็เขาทางผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้เราไปรับเล่นได้ปกติครับผม
ในเรื่องของสัญญาอะไรสิงกับทางค่ายเก่าก็คือยังมีอยู่
ยังไม่หมดเลย
ยังมีอยู่
<chuckles> ยังมีอยู่ครับณปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่หมดสัญญานะครับผมก็ยังทำงานร่วมกันอยู่
น่าจะมีอีกสักกี่ปีหรือว่าอย่างไงดี
อย่างน้อยๆก็นู่นน่ะครับ
ปีหน้า
ยันปีหน้าเลยครับผมจะ
คิดไว้หรือยังคะว่าแบบถ้าหมดแล้วจะต่อหรือว่าจะเป็นอิสระดีหรือว่ายังไงดี
plan ที่ผมวางไว้ในปีหน้าคือปกติอะผม plan ไว้เป็นของปีหน้าคือวางแผนไว้นานพอสมควรอยู่แล้วว่าเราอยากไปเรียนต่อแต่ว่าเราก็ดูในเรื่องของบินได้หรือยังหรือว่า มี plan ที่จะต้องแบบ บวชจริงๆไม่ค่อยอยากระบุเวลาที่ชัดเจนเท่าไรแต่ว่ามี plan ที่เราวางไว้นานอยู่แล้วนะครับผมตอนนั้นก็ให้เป็นเรื่อง ของปีหน้าแล้วกันว่าตอนนั้นเราจะมีเวลาไปเรียนต่อได้หรือยังบวชได้หรือยังอะไร
แสดงว่าถ้าปีหน้าแบบหมดสัญญากับค่ายเก่าก็อาจจะแบบหายไปแป๊บนึงแล้วแบบว่าไปทำอะไรให้
โอกาสจะ
หายไปนี่หรือเปล่าครับหายไปเรียนต่อ
ไปเรียน หายไปเรียนต่ออะไรเงี้ย
ถ้าสอบติดก็ไปครับ
แล้วตั้งใจไว้ที่ไหนคะประเทศอะไร
อยากไป เรียนที่อเมริกาครับ Film Production ของอเมริกาครับ
สิ่งไม่เสียดายโอกาสหรอกเพราะว่าเรากำลังแบบ ไปได้สวยกับทางเนี้ยแต่ว่าเราจะเลือกทิ้งมันไปอะไรเงี้ย
เสียดายโอกาสไหมก็เสียดายครับแต่ว่าเราก็กลัวเราหมด passion ในคือเวลาในการเวลาเรา มีความตั้งใจอะไรหรือว่าเรามีไฟอะเราก็อยากทำตรงนั้นให้ไปสุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมี moment ของการที่หมดไฟจะเรียนต่อแล้วเรามันขุดมาไม่ขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมยังมีไฟอยู่ผมอยากเรียนต่ออยู่ ผมวาดฝันในอนาคตว่าผมอยากทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ตัวเองไปได้ถึงจุดนั้นก่อน
แต่เราไม่สงสารแฟนคลับไม่สงสาร
ผมพยายามสะกดจิตแฟนคลับทุกคนตั้งแต่2 ปีมาแล้วมั้งครับว่าเพราะว่าผมมี plan เรียนต่อมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้ว
แสดงว่าเราก็กล่อมเขามาตลอดว่า
กล่อมมาตลอด กล่อมมาตลอดพอสมควรเลยครับผมแต่ก็บอกเขาอยู่เสมอว่าไม่ใช่ว่าเราไปเรียนต่อแล้วกลับมาแล้วเราจะหายไปเลยเราก็ มีพี่แดนเป็น idol แล้วกันครับผมก็คือเรายังสามารถทำงานเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังได้ตามปกติถ้ามีโอกาส
แต่เรื่อง เรียนที่นี่คือเรียบร้อยจบ
จบแล้วจบแล้วครับผมเรียนจบแล้ว
รับ จะรับปริญญา
รับปริญญาอยู่ประมาณต้นปีหน้าครับผมถ้าตารางไม่มีอะไรเคลื่อนนะครับผมอย่างล่าสุด คนเข้าใจว่าจะรับพฤศจิกายนนี้แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับพฤศจิกายนนี้เป็นของปีก่อนหน้าสิงห์ของสิงห์เนี่ยรับจริงๆน่าจะอยู่ประมาณ
อ่า
มีนาครับมีนาปีหน้าเลยนะครับผม
แสดงว่าปีหน้าก็เป็นปีวัดใจอีกปีหนึ่งที่ว่าจะไปทางไหน
ครับผมแต่จริงๆแล้วก็คือมี project หลายๆอย่างที่ทำร่วมกับบริษัทปีหน้ายาวเต็มแล้วเหมือนกัน
อืม เออก็ดูกัน
เพียงแต่ว่ามันยังเป็นความลับอยู่
โอเคจ้า
ครับขอบคุณครับ